ครับนับถอยหลังสู่การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ 2024 ผู้มีสิทธิเลือกตั้งชาวไทยบางส่วนได้ทยอยมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนล่วงหน้าเพื่อกำหนดทิศทางอนาคตของสหรัฐที่จะเกิดขึ้น 4 ปีนับจากนี้ ชุมชนชาวไทยในนครลอสแองเจลิสที่มีสิทธิเลือกตั้งได้ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนล่วงหน้าอย่างคึกคักที่วัดไทยลอสแองเจลิสเมื่อวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา ในจำนวนนี้มีทั้งผู้ที่ลงคะแนนมาอย่างต่อเนื่องและคนที่เพิ่งมีโอกาสใช้สิทธิเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเป็นครั้งแรก
ก็คิดว่าสำคัญนะ เพราะตัวเองก็เพิ่งจะได้ citizen มา2 ปีกว่า ใช่ไหมฮะ เราก็คิดว่า ที่เราเลือกไปเราคิดว่า เราชอบเขาแล้ว ก็ดีที่เราเลือกเขา คิดว่าเขาอาจจะทำให้ประเทศชาติของอเมริกาดีขึ้น ก็หวังว่าเขาก็คงจะช่วยเหลือคนจนช่วยเหลือ พวก homeless
I feel like it's important for people in my age group to vote because I feel like this is one of the first times people are actually.
แรนเดน สตัวลูกครึ่งไทยอเมริกันวัย 23 ปีให้สัมภาษณ์กับ VOA ไทย ว่าส่วนตัวแล้วเป็นการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐครั้งแรก การมีส่วนร่วมของคนรุ่นใหม่มีความสำคัญอย่างมากขอเห็นสัญญาณว่ากลุ่มคนที่มีอายุน้อยเหล่านี้กำลังให้ความสนใจเรื่องการเมืองมากขึ้น และเชื่อว่าพลังที่เกิดขึ้นจะสร้างความเปลี่ยนแปลงได้ ผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐจากทั้งสองพรรคได้ชูนโยบายต่างๆ อย่างเช่นนโยบายตรวจคนเข้าเมือง การต่างประเทศ เศรษฐกิจ สิทธิการทำแท้ง ปัญหาอาชญากรรม รวมถึงการปกป้องประชาธิปไตยของชาติ โดยผู้มีสิทธิ์ออกเสียงชาวไทยในสหรัฐต่างหวังที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงจากผู้นำสหรัฐคนต่อไป
ก็อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาก็ยังมีเยอะแยะไม่ได้มีการแก้ไข ก็หวังว่าการเลือกตั้งคราวนี้มันจะมีอะไรปรับแปลงค่าแรงก็ยังแพง ปัญหา homeless ไหนจะมีพวกอาชญากรรม
มันก็เป็นช่วงวิกฤตเหมือนกัน แต่ถ้าเรา สามารถเลือกบุคคลที่มีความสามารถ และก็มองการไกลและสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้แม้ไม่ทั้งหมด แต่ก็ให้ดีขึ้น เราก็มีความภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่นี่ค่ะ
ก็เท่าที่เรารู้ๆกันนะฮะก็คือสงครามไม่ว่าที่ยูเครนหรือว่าที่ อิสราเอลหรือทางภาคตะวันออกกลางอะไรต่างๆนั่นนะฮะแต่ว่ามันก็เกี่ยวข้องกันนะฮะเพราะว่ารัฐบาลนี้ <laughs> ก็คือประเทศแห่งนี้ก็ เสมือนหนึ่งนะฮะคล้ายกับตำรวจโลกก็ว่าได้ตัวผู้นำที่ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะต้องมีความเรียกได้ว่ามีชั่วโมงบินที่สูงพอสมควร
ธนัทเมธากวีพัฒน์เจ้าหน้าที่ศูนย์ส่งเสริมชาวไทยหรือว่าไทย CDC องค์กรที่ประสานกับ LA County ในการจัดหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าที่วัดไทย ชี้ว่านอกจากการพิจารณาตัวบุคคลที่ลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแล้ว ชาวชุมชนไทยยังให้ความสนใจในเรื่องของกฎหมายย่อยต่างๆ ที่จะมีผลต่อชีวิตประจำวัน
ใช่ครับ เพราะว่า LA County เนี่ยเขาพยายามจะให้ชุมชนเนี่ยเข้าถึงในการเลือกตั้งครั้งนี้ให้มากที่สุด ให้ใช้สิทธิ์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหาในเรื่องของภาษา อยากเข้าใจให้มากลึกซึ้งในการเลือกตั้งครั้งนี้ ว่าสิทธิประโยชน์ที่คุณจะได้รับเนี่ยมัน มันคุ้มครองเราได้มากขนาดไหน
ตามสถิติในปี 2020 ระบุว่าชาวอเมริกันใช้สิทธิเลือกตั้งจำนวนมากกว่า 155 ล้านคน โดย 1 ใน 3 เป็นการลงคะแนนด้วยตนเองในวันเลือกตั้งจริง สำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าของรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับจะดำเนินต่อไปจนถึงวันจันทร์ที่ 4 พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่น ก่อนที่จะมีการเปิดคูหาเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในวันอังคารที่ 5 พฤศจิกายนนี้